อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องนี่วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา พามาอัปเดตสวนป่าหน่อย พื้นที่ปลูก ประมาณเกือบ2 ไร่พี่น้อง ตอนนี้เรา จะปลูกให้เต็มไงเพราะว่า เราปลูก ชุดแรกเนี่ยชุดเนี้ย3 ปีแล้วพี่น้อง ต้นสัก3 ปีแล้วเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย3 ปีแล้ว แต่คราวนี้ก็ยังมีพื้นที่อีกครึ่งนึงที่ยังไม่ได้ปลูกเกือบครึ่ง ไอ้ที่ปลูกแล้วเนี่ยที่ผมปลูกก่อนเนี่ยพี่น้อง ไม่เคยให้น้ำเลยนะไม่ปล่อยตามธรรมชาติ ปลูกไว้แล้วมันก็โต คือช่วงแรกก็เป็นไร่ข้าวโพดก็เลยได้น้ำช่วงแรก แต่ต่อไปก็ ตัดข้าวโพดแล้วก็ไม่ได้ปลูกเลย ตอนนี้พ่อก็วางน้ำหยดแล้วพี่น้องนี่ ต้นไม้ก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นเลย โอ้โหนี่ก็3 ปีนะพี่น้องปลูกตามธรรมชาติมันก็อย่างนี้นะอันนี้ประดู่3 ปี3 ปีต้นเท่านี้ไม่ถึงนิ้วโป้ง ส่วนต้นนี้ก็3 ปีเหมือนกันประดู่ นี่3 ปี ต้นเท่าแค้น ช่วงฤดูฝนก็ เราแต่งกิ่งหน่อยไม่ให้มันรู้ให้มัน ลมแรงลมมันจะได้ ไม่ปะทะลมมากพี่น้อง นี่ต้นพยอม3 ปีอันนี้ก็3 ปี ปลูกตามธรรมชาตินะ ให้น้ำไป เมื่อวาน วันนี้เคี่ยวเลยพี่น้อง เคี่ยวแตกใบอ่อนประดงประดูเคี่ยวเลย ดับเบิลเอนี่โอ้โหโตดีจังเลยเนอะ ริมนู้น โตมาแล้วก็จะมาคุมต้นสักนะ ต้นสักก็พยายามนี่ พยายามเร่ง speed <laughs> โอ้การ ของนานฟ้า นี่ยางนาพี่น้อง ยางนากิ่งก็จะ ไม่ได้ให้น้ำไงยางนานี่คงชอบน้ำนะเพราะว่าหนา ยางนานู้นยางนาอีกต้นนึง ปลูกเป็นแถวแถวนี้ก็ยางนา แถวข้างๆยางนาก็จะเป็นพยอมเป็นพืช เป็นตระกูลเห็ดมีเห็ดนะ นี่ก็ยางนาเราก็รอลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีเห็ดสักที ถ้าปีนี้ ยังไม่มีเห็ดมาบ้างเราก็คงจะต้องยอดเชื้อเห็ดนะ ฮะ นี่ก็ยางนา อันนี้ที่ปลูกไว้3 ปีนะ อันนี้สูงประมาณ 1.50 เมตร เป็นบางต้นนะพี่น้องต้นเมื่อกี้ก็2 เมตรกว่า แต่ว่าที่โตดีๆเลยคือต้นสักแล้วก็ต้น รองมาก็ประดู่ แล้วก็พยุงก็โตดี ประดู่ก็บางต้นก็โตดีเนาะ แต่ก็สู้ต้นสักไม่ได้เลยใน3 ปีแรก ต้นสักโตเร็วสุดใน3 ปีแรก โห นี่พี่น้อง อันนี้โอ้2 ปีเดี๋ยวพาไปดูต้นหลัง3 ปี ต้นหลังนี้ก็ตามธรรมชาติอันนี้3 ปีโตช้า เพราะว่าตามธรรมชาตินี่ ถ้าได้น้ำเข้าไปก็แตกใบอ่อนแหละต้นหลัง อันนี้ก็ตระกูลเห็ดเหมือนกันอยู่ใกล้ๆกับ พยอมฮะ ส่วนยางนาตายไปแล้ว ยางนาตายไปแล้วก็ซ่อมเป็นมะขามโมงนี้มะขามโมงนี่โตช้าพี่น้อง มะขามโมงนี่โตช้ามากๆเลย อันนี้ปีที่แล้ว <laughs> เป็นปีแล้วนะ พยอมนี่ก็โอ้โห นี่ก็ไม่โต รุ่นเดียวกันนะ นี่รุ่นเดียวกันนี่ พยอม ต้นนี้ก็โอ้โห สวยงาม พยอม ประดูต้นนี้ประดูก็3 ปีเอ๊ะจิ้วเดียวเองเท่าน้ำหยดเลย <laughs> แต่คราวนี้ระหว่างน้ำหยดมันก็จะต้องโตได้ เท่าๆกันนะ คิดว่านะ นี่ ส่วนต้นนี้ต้นซาทอนพวกก็มาแต่งกิ่งไปแต่งห่างๆลำต้นหน่อย นี่พี่น้องพวกก็จะแต่งกิ่งห่างลำต้นหน่อยปล่อยให้เดี๋ยวต่อไปมันก็สลัดกิ่งนี้นี่ ไม่เอาเราไม่เอาเราก็ตัดห่างๆหน่อย เพราะ ที่ตัดห่างเนี่ยต้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะชื้นเข้าไปในไซส์ แล้วก็ เป็นโพรงได้ <laughs> โอ้โหนี่เดี๋ยวพาไปดูซาทอนต้นใหญ่สุด3 ปีนี่ใหญ่สุดพี่น้องซาทอน ปลูก2 เมตรนะพี่น้อง ซาทอนของผม5 ต้นมีอยู่5 ต้น ผลต้นนี้ก็โอเคแล้ว กำให้มิด <laughs> ต้นนี้ต้นใหญ่ ซาทอนส่วนต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ นี่ยังเกี้ยวอยู่เลย ก็โตไม่เท่ากัน เราไม่ได้ให้น้ำไง ต้นไหนได้โอกาสมันก็ได้อาหารได้อะไรไง คือว่า แบบไอ้ต้นเล็กๆมันไม่มีโอกาสที่จะได้ <laughs> ดูดน้ำได้อะไรได้แย่งแซง นี่พยุงพี่น้อง สูงแบบ1.70 เมตร มีงามแล้ว นี่พยุงผมก็พยายามแต่ง ให้มันไม่หนักไม่โอน มันค่อยจะโอนพี่น้อง เวลากิ่งมันนะแล้วมัน แตกแขนงโอนแล้ว กลัวว่ามันจะฉีกไงนี่ผมก็ตัดด้วนเลยอันนี้ ต้นนี้ก็ขึ้นไปมีอยู่สอง กิ่ง นะพยุง นี่ก็เป็นพยุงเหมือนกัน นี่ก็พยุง ต้นนี้ก็ทางนี้ก็ใหญ่ ถ้าอยู่ครอบๆเนี่ยก็จะใหญ่ดีกว่านะพี่น้อง โอ้โหนี่ดิอันนี้ที่เราลงมา ลงมาต้นนอนกับพื้นเลยเจอลมเข้าไป เดี๋ยวคอยปฐมพยาบาลกันอีกที นี่ก็ลงมายังไม่ได้เก็บทุ่งเลยมาดู ส่วนไอ้ต้นนี้ ก็มาดู3 ปีเหมือนกันปลูกตามธรรมชาติไม่ได้ให้น้ำแต่ปีนี้จะให้น้ำมันจะได้ที่โล่งจะได้เป็นป่าสักที นี่มาดูต้นนี้นี่ขึ้นมาเลยตรงปี๊ดเลยพี่น้อง ตรงเป็นลำเลยอย่างกับไม้พองลูกเสื้อเลย ต้นพยุงต้นนี้ก็ ไม่โต3 ปีอ่ะ อันนี้ก็3 ปีเหมือนกันพี่น้อง พยุงนี่ โอ้โหอันนี้มีกิ่งแต่หัวเข้าเลย50 เซนก็แตกกิ่ง บานยังบ่อนไส้เลย ตามธรรมชาติพี่น้องเดี๋ยวเราจะปลูก เพิ่มขยุกเข้าไปอีก นี่ ต้นสักนี้ได้น้ำเข้ามาก็ รอดละ งามเลย นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เรากำลังจะปลูกใหม่ ที่โล่งๆ ส่วนต้นสะเดานี่ก็เป็นครอบ ทางไร่ข้างๆก็ปลูกประดู่ เรา อนุรักษ์ป่ากันไว้ นี่มะขามโมส่วนต้นนี้ระหว่างระบบหนามฉาเนี่ยพี่น้อง มันก็เหมือนนี่ไม่ตายนะมันสลัดใบก็คือเกือบจะตายไง ฮะ นี่มะเกลือนี่ก็เหมือนจะตายเลยใบแห้งดำหมดเลยเนี่ยแต่ที่ใบเขียวๆเนี่ยก็ยังมี ได้ระบบน้ำเข้าไปที่นี้คงจะ รอดภายในปีเดียว อัตรารอดก็จะต้องสูงกว่าอัตราการเติบโตก็จะต้อง สูงกว่าพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง วันนี้ ชม สวนป่าที่เรา ส่วนตัวปลูกเอง ไม่ใช่ป่าธรรมชาติ เราจะท่านสร้างมันขึ้นมาเป็นสวนป่า โอเคครับพี่น้องขอให้ทุกคน มีความสุขกับการปลูก ต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติยัง มีความสุขโอเคครับ